สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม พิธีตัดทรง รองทรงสูงไล่เฟดนะครับ เป็นเฟด 0.5 นะครับ ทรงผมในภาพรวมๆด้านล่างจะเป็นรองทรงสูงนะครับรองทรงสูง แบบไล่เงานะครับ 0.5 นะครับอาจารย์วันดีขึ้น สร้างทรงได้หวีใหญ่นะครับ ขอบล่างสุดจะจบที่ 0.5 นะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ผมด้านบน ในแบบท่านนี้จะไว้ผมยาวนะครับ ไว้มัดนะครับ ด้านบนรวบมัด เป็นทรง manbun นะครับ เรียกอีกทรงหนึ่ง เรียกว่าทรง manbun นะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงได้หวีใหญ่นะครับ ขอบล่างสุดจบที่ 0.5 นะครับ ขอบคุณในแบบด้วยนะครับ มาไกลนะครับ มาจากกทม ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นลูกชายเพื่อนนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์อีกแบบนะครับ ลูกค้าตัดกันเยอะอยู่นะครับ ผมด้านบนก็จะตัดสั้นยาวก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ แต่ในแบบท่านนี้ผมด้านบนจะเอาไว้ เซตทรงเสยมัดรวบมัดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ